Can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.
โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ THEJATV วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม brawlhalla นะครับ จากที่ห่างหายกันไปนานแล้ว ตอนนี้ก็กลับมา cast แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมใหม่ จะว่าใหม่ก็ไม่ได้นะ เกมนี้มันออกมานานแล้วผมก็ค่อนข้างเล่นมาได้สักพักหนึ่งนะ ก็เล่นมาได้สักหน่อยหนึ่งเลยแหละ เออ แล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้จะอัดเกมอะไรก็เลยจะมาอัดอันนี้ให้ดูเนาะเกมนี้เป็นเกมแนวเอ่อต่อสู้นะ ต่อสู้แบบใช้ skill play ล้วนๆเลยนะสำหรับคนที่ชอบอ่า skill play นี่ก็ไปหาโหลดมาเล่นได้นะใน Steam เป็นเกมฟรีเนาะก็มีตัวละครให้เลือกหลากหลายเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปซ้อมมือให้ดูก่อน เดี๋ยวเข้าไป training กับบอทก่อนอ่านี่หน้าต่างก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีพวกตัวละครมากมายก่ายกองเลย แล้วแต่เราว่าจะเราจะเก็บตังค์ไปซื้อ สามารถเอ่อสายฟรีก็สามารถเล่นได้นะ สามารถเก็บตังค์ไปเล่นได้เนาะสำหรับเจ้าเกมนี้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะขยันเล่นแค่ไหนนะ <laughs> โอเคสำหรับพวกที่มันมี skin นี้ก็เป็นพวกเอ่อสายเติมนะ <laughs> ใครมีกำลังทุนทรัพย์ก็เติมเล่นได้ เกมนี้ก็เรียกว่าเป็นเกม e-sport ด้วยนะจำไม่ผิดนะ เออ ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวผมเปิด full screen แป๊บหนึ่ง full screen ละ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูระบบเกมมันจริงๆเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวออฟไลน์ก่อนแล้วกัน อ่า ผมจะเลือกมาเป็นตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกันนะ ฮาโตริ โอเค ผมจะเลือก อ่า ระบบเกมนี้จะสามารถเล่นได้ เล่นได้อยู่กี่อย่างนะ สามอย่างนะ เป็นทั้งจอยนะ จอย Xbox หรือจอยคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีเมาส์ เมาส์ก็สามารถเล่นได้ แล้วใช้คีย์บอร์ดเล่นนะ ส่วนตัวผมจะใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียวเลยในการเล่นนะ ส่วนตัวก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ก็จะใช้ skill play ในการเล่นนะ สำหรับเจ้าเกมนี้หรือ brawlhalla เออลวก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในเกมมันเป็นยังไงไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเลยเลย อ่าครับตอนนี้ผมเข้ามาในห้องแล้วผมก็จะเลือกตัวไว้สักตัวหนึ่งนะเพื่อมาเล่น เอ่อเล่นตัวไหนดีนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งสำหรับเจ้าเกมนี้ <laughs> อ่า เล่นฮาโตรี่แล้วกัน เออ ครับ ไปกัน ถามว่าทำไมมีตัวละครเยอะเยอะจังก็ <laughs> มันเป็นไอดีคนอื่นนะผม ยืมไอดีเพื่อนมา โอเค นี่นะครับเราก็จะมาหนึ่งหนึ่ง กับใครก็ไม่รู้ รู้สึกว่า <laughs> ผมรู้สึกว่า frame rate ตก โอ้ย นี่ฮะก็จะเล่นประมาณนี้ ถามว่า เฮ้ย ตายเอาง่ายๆเลย ตอนนี้ผมเล่นสามสิบ frame rate เองนะ โอ้ย ใช้สมาธิค่อนข้างมากนะสำหรับเกมนี้ เฮ้ย นี่ไง โอ้ <laughs> ผม รู้สึกว่า frame rate มันค่อนข้างตกเล่นยากหน่อยสามสิบ frame rate เองตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปตั้งค่าปรับแก้ไขอะไรละ เอ้ย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมเล่นตัวที่ใช้มีดแล้วก็ใช้หอกเนาะ โอ้ย ทำอะไรผมนี่ไปเลย <laughs> ตัวผมจะใช้หอกแล้วจะมี skill ในการแบบเอ่อแต่ละตัวก็จะมีความแรงของ stat ค่าพื้นฐานได้เหมือนกันนะ อย่างตัวผมเป็นตัวที่เน้นเน้นการ combo นะซึ่งผมก็ combo ไม่เก่งอีกต่างหาก ก็เลยเล่นออกมานิ่งๆ <laughs> แบบนี้ เนี่ยเขา combo เป็นนะ ค้อนนี่เป็นการโจมตีค่อนข้างหนักนะค้อน โอ้ยผมจะสู้ยากหน่อยเพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่ง นี่ไปเลย <laughs> ก็ลักษณะในการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นการเน้น skill play เป็นหลัก ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปแก้ไขเรื่องเจ้า frame rate นะที่มันตกเนี่ย ว่าจะเล่นให้ดูอีกสักตาแต่ frame rate ค่อนข้างตกนะเดี๋ยวผมขอ ไปแก้ไขแป๊บนึง โอเคตอนนี้ก็กลับมาแล้วไม่รู้ว่าจะ frame rate ตอนนี้จะตกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักเกมหนึ่งแล้วกัน ก็แต่ละคนถ้ามันเป็นถ้าผู้เล่นสายฟรีก็เข้ามาดูภารกิจตรงนี้นะว่าเขาให้ทำอะไรก็ ทำไปนี่ภารกิจผมให้ใช้ถุงมือกับปืนใหญ่ครับ ดาบกับค้อนในการฆ่า เค โอ ก็คือฆ่า ก็ ใช้อะไรดีเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมลองไปเล่น อะไรดีอะ ค้อนไหมเออลองไปเล่นค้อนดูแล้วกัน ค้อนค้อนค้อนตัวไหนดีค้อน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 ตัวนี้แล้วกัน จิ้งจอกน้อย เออ เออ รู้สึกว่าก็โอเคลื่นขึ้นลื่นขึ้นกว่าเมื่อกี้ดูสบายตาขึ้นไหมครับทุกคน <laughs> ผมรู้สึกว่าผมดูสบายตาขึ้นเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกัน โอ้ skin ยังดู เนี่ยครับสายสายเติมก็จะมีพวก เอ skin เลยทักทายหน่อย เย้ทักทาย เออเล่นลื่นขึ้น นี่ แต่ละตัวนี่ จุดเด่นจุดด้อยมันไม่เหมือนกันเนาะ โอ้ เอ้ย มันดักทางผมเป็นอะ นี่ นี่ <laughs> ดักทางเป็นเหรอนี่ดักทางเป็นเหรอ โอเคครับตัวนี้ก็ไม่ชื่อว่ายูมิโกะนะ อีกฝ่ายนี่ไม่รู้ชื่อตัวอะไร อุ้ย อุ้ย โอ้ยังดุ โอ้ โอ้เนี่ยถ้าคน combo เป็นก็จะ combo ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ก็เป็น combo พื้นฐานของสายธนูนะครับ ผมก็ เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ใช้ในการ spam skill อย่างเดียว เข้าตัวอะไรอ่ะผม เหมือนไม่เคยเห็นเลย แต่ skill ก็คุ้นๆอยู่นะ โอ๊ย นี่นี่ไม่เก่งเว้ยหมัดมวยไม่ไม่ใช้อาวุธเกมนี้เขาใช้อาวุธกัน นี่นี่ นี่มือเปล่าเหรอ <laughs> ชนะเฉย เออก็จะประมาณนี้นะ การเล่นอะไรการเล่นอะไรก็จะประมาณนี้ ก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันถ้าใครอยากจะลองเล่นนะครับ เนี่ยก็สามารถมาเล่นกับเพื่อนได้หรือจะเราจะไปดวลกับเพื่อนก็ได้ ที่ผมไปดวลกับคนอื่นแล้วก็ไปเจอคนสามารถลงแรงได้ด้วยนะ ซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะเล่นแล้วเท่าไหร่มัน ค่อนข้างตึงเลยทีเดียว <laughs> แล้วผมก็ไปสูงอยู่ที่แรงโก แพ้ยับแพ้เยอะ <laughs> นี่ก็ที่เล่นได้ขนาดนี้ก็ให้เพื่อนให้เก็บตัวให้นะก็จะได้ขนาดนี้เนี่ยเหรอ โอ้ตัวใหม่เหรอ โอ้ตัวนี้ตัวใหม่เพิ่งรู้เนี่ย นี่ไง ตัวใหม่ ถือปืน กับลูกแก้ว อ๋อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เงาไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ มา เล่นให้ดูใหม่นะครับว่ามีสายไหนมั่ง เล่นอะไรสายอะไรดี เนาะก็สำหรับ คลิปนี้ก็ see you later ไปเจอกันครับบาย